มีคนถามว่าเตรียมแปลงแล้วอ่ะ เตรียมเพาะเม็ดหรือยัง มาดูกันเขาเตรียมเพาะไว้แล้ว อันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นไข่ทองคำ กรีนเน็ต จันฉาย จันฉาย อันนี้เป็น ตาข่ายข้างในสีส้ม อันนี้เป็นไข่ทองคำ อันนี้ก็จะเป็นไข่ทองคำ งวดนี้มี 4 สายพันธุ์ จันฉาย ไข่ทองคำ กรีนเน็ต แล้วก็ตาข่ายข้างในสีส้ม
มันก็จะมีวิธีการเพาะนะ ที่เราทำกันแบบนี้
เวลาเพาะเมล็ดของเมลอนเนี่ย เราจะเอาเมล็ดเนี่ยเขาไปแช่น้ำอุ่นก่อน 2 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอามาห่อด้วย กระดาษทิชชู่หรือไม่ก็ผ้าก็ได้ผ้าขนหนูก็ได้ แล้วก็เอาไปอบไว้ในกระติก ปิดฝาไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนอากาศสัก 2 วัน เสร็จแล้วเขาก็จะงอกมาประมาณ1เซนอะ 1 ถึง 2 เซนอะไม่เกิน 1 เซนอะ เสร็จแล้วค่อยเอามาใส่แปะถาดเพาะแบบเนี้ย ในถาดเพาะเราก็จะใส่พีทมอสอะนะ แล้วก็เอาเม็ดมาวาง และ 2-3 วันก็จะเป็นอย่างนี้อันเนี้ย4 วัน 4 วันก็โตได้ประมาณเนี้ย4 วัน 4 วัน 5 วัน เราเพาะไว้เนี่ยไม่ควรเกิน 14 วัน เพราะอะไร พอ 14 วันแล้วเนี่ย ใบเขาจะใหญ่ขึ้นแล้ว และรากเขาก็จะเต็ม หลุมเพาะแบบนี้ รากเขาจะเต็มหลุมเพาะ เพราะฉะนั้นมันจะฟื้นตัวได้ยาก และที่สำคัญคือถ้า รากเขาขดรวมอยู่แล้วเนี่ย เนื่องจากเมลอนนะรากเขาประมาณคืบกว่าๆเอง เขาจะขดอยู่นะแล้วเขาไม่แตกออกมา แล้วจะทำให้การเจริญเติบโตของเมลอนเนี่ยช้าลง ก็ เวลาเราเพาะก็จะเพาะแบบนี้แล้วก็เพาะเผื่อไว้สัก 20-30 ต้นนะเพราะอะไร เพราะว่ามันก็จะมีบางต้นที่ตายอ่ะ เรียกว่าตายอ่ะ ปลูกลงไปในหลุมแล้วเนี่ยมันไม่เจริญเติบโตหรือมันก็เหี่ยว เวลาเราดึงออกจากหลุมถาดเนี่ยก็ต้องคอยระวัง เพราะว่า1 เม็ดเนี่ยอย่างต่ำก็4 บาทอ่ะ2 บาท 3 บาท 4 บาท ก็มีเป็นเงินอ่ะ ส่วนที่เราเผื่อไว้ 20-30 เม็ดเนี่ยก็เพื่อเอาไว้ชดเชยไอ้ต้นที่มันตาย นี่ไม่รวมเวลามัน เขาเรียกอะไรเวลาที่มันเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือว่าไวรัส ก็คอยมาดูกันนะที่สวนเมลอนละออฟาร์ม
ทุกๆอย่างมันก็มีต้นทุนของมันนะ ที่ละออฟาร์มก็ยังยึดหลักธรรมชาติอยู่ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะ ละออฟาร์ม